เราจะต้องทักที่ประชุมก่อนเสมอกับการพูด แล้วจะทักอย่างไรล่ะที่จะดูดี จากการวิจัยพบมานะครับว่าการทักที่ดีควรจะทัก หนึ่งถึงสี่ จะเรียกว่า หนึ่งถึงสี่ จังหวะก็ได้ หรือ หนึ่งถึงสี่ ส่วนก็ได้ โดยการแบ่งผู้ทักออกเป็น หนึ่งถึงสี่ ส่วนคำว่าหนึ่งหมายความว่า ตอนนี้เรามาถึงบันไดขั้นที่ห้าแล้วนะครับ จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการพูดแล้วก็คือ ทักที่ประชุมไม่วกวน การทักที่ประชุมหรือการทักทายกันถือว่าเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของการพบกันในสังคมนะครับ ดังนั้นเราจะต้องมีการทักทายกัน แต่ในรูปแบบของการพูดเราจะเรียกว่าการทักที่ประชุม ทักที่ประชุมหมายความว่าไง หลายคนเข้าใจผิดนะครับว่าการนำโครงนำกลอนนำคำกล่าวใดๆก็ตามมาขึ้นก่อนโปรยหัวแล้วถึงจะทักที่ประชุม นั่นถือว่าเป็นศิลปะและมีความสวยงามมาก แต่แท้ที่จริงแล้วในการพูดที่ถูกต้องจะต้องทักคนฟังก่อนเสมอนะครับ ถือว่าเป็นมารยาทหรือเป็นจรรยาบรรณของนักพูด ไม่งั้นแล้วถ้าเกิดว่าพูดกับใครแล้วไม่ทักคนฟังก่อน ในหลักการพูดเขาถือว่าเป็นการเสียมารยาทในการพูดหรือเป็นการเสียมารยาทในสังคม ยกตัวอย่างหน่อยหลายคนอาจเข้าใจผิดอาจจะบอกว่า คำว่ารักเริ่มจากรอเป็นตัวแรก แล้วก็แตะออกจากรอเป็นกอไก่ ไม่หันอากาศพาดกลางหว่างหัวใจ จึงจะได้คำว่ารักสลักสวง สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอย่างเงี้ย อย่างนี้ถือว่าผิดมารยาทนะครับ แต่ถ้าเป็นการแสดงนำนำการแสดงประกอบละคร หรือการแสดงที่เรียกว่ามิวสิควลอะไรก็ตาม แสดงได้หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นการพูดในที่ชุมชน หรือเป็นการพูดที่เป็นเป็นสาธารณะหรือเป็นทางการ จะต้องทักคนฟังเสมอสังเกตไหมครับว่าถ้าเป็นฝรั่งขึ้นมาบนเวทีเขาก็มักจะบอกว่า ladies and gentlemen ต้องทักก่อนเสมอไม่มีใครขึ้นมาถึงแล้วพูดก่อนเลย เพราะฉะนั้นการพูดเหมือนกัน เราจะต้องทักที่ประชุมก่อนเสมอกับการพูด ดังคราวนี้คำถามก็คือว่าแล้วจะทักอย่างไรล่ะที่จะดูดี ถ้าเป็นหลักสากลไม่ต้องขึ้นคำว่าสวัสดีนะครับ ให้ขึ้นคำทักที่ประชุมมาเลย ไม่ต้องบอกว่าสวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไม่ต้องมีคำว่าสวัสดี ให้ทักที่ประชุมเลย คำว่าสวัสดีใช้ได้ไหมใช้ได้แต่เขามักจะใช้กับการไม่เป็นทางการเช่นเราพูดคุยกับรุ่นน้องปกติ Morning Talk ทุกวันอย่างเงี้ยสวัสดีน้องๆทั้งหลายวันนี้พี่มีเรื่องที่อยากจะคุยกับน้องๆหลายเรื่องเนื่องจากว่าอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยหรือไม่คือสวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้นะคะเรามีสินค้าใหม่ๆมาอย่างเขาเรียกสวัสดีได้ แต่ถ้าเป็นการถ้าเป็นทางการอย่างเช่นการกล่าวอวยพรกล่าวเปิดการสัมมนาการกล่าวการนำเสนองานเขาจะไม่พูดสวัสดีนะครับ เขาจะขึ้นก่อนเลยว่าท่านคณะกรรมการที่ร่วมอย่างสูงแล้วก็พูดไปเลย นะฮะสำหรับโครงการที่ผมจะนำเสนอเรื่องนี้เป็นโครงการที่ผมเชื่อว่าน่าจะพัฒนาการทำงานของเราให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นอย่างเป็นระบบในอนาคตอะไรก็ว่าไปเนี่ย นะฮะนี่คือวิธีการพูด คราวนี้การการพูดจะต้องทักทายทักทายยังไงก็ทักทายในลักษณะของ จากการวิจัยพบมานะครับว่าการทักที่ดีควรจะทักหนึ่งถึงสี่จะเรียกว่าหนึ่งถึงสี่จังหวะก็ได้หรือหนึ่งถึงสี่ส่วนก็ได้โดยการแบ่งผู้ทักออกเป็นหนึ่งถึงสี่ส่วนคำว่าหนึ่งหมายความว่า ผู้ฟังจะมีเยอะขนาดไหนทักหนึ่งเดียวเลยก้อนเดียวเลยเช่นพี่น้องร่วมชาติที่รักทั้งหลายนี่คือทักก้อนเดียวเลยสวัสดีครับพี่น้องเลือดน้ำเงินขาวที่รักทุกท่านท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านพี่น้องร่วมชาติที่รักทั้งหลายพี่น้องเลือดน้ำเงินขาวที่รักทุกท่านเนี่ยคือทักขึ้นมาเลยโดยที่ไม่ต้องมีสวัสดีแล้วก็ไม่มีอะไรเลยกล่าวมารวมเป็นก้อนเดียวนี่เขาเรียกว่า รักทักแบบหนึ่ง ทักแบบสองส่วนหรือทักแบบสองจังหวะก็คือ กรณีที่เราต้องการจะแยกใครสักคนหนึ่งออกมาซึ่งเป็นคนที่มีความสำคัญเราอยากจะทีอัพเขาเราอยากที่ยกเขาขึ้นมาให้เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในงานนั้นก็จะแยกเข้ามาเพียงหนึ่งเดียวนะฮะเช่นงานนั้น มีนายกรัฐมนตรีมาอย่างนี้สมมตินะเราก็อาจจะทักว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง และพี่น้องชาวสมาคมโรตารี่ที่รักทุกท่านเนี่ยคือ จะเห็นไหมว่าจะเห็นว่าพอเราแยกประธานออกมาท่านหนึ่งเดียวแล้วโดดโดดออกมาเลยท่านนี้จะได้รับความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะฮะนี่คือวิธีการแยกเป็นสองส่วนสามล่ะสามก็ทักคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่จำเป็นจะต้องพูดถึงเช่นพระท่านนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีที่เคารพสูง ผู้สนับสนุนที่ให้ความกรุณากับการจัดงานในคราวนี้อย่างเงี้ยซึ่งไม่กล่าวถึงไม่ได้เพราะเขาเป็นคนลงเงินมาและพี่น้องชาวโรตารี่อย่างเงี้ยสมมตินี่คือเป็นสามนะครับส่วนสี่ล่ะก็แยกออกมาได้ซึ่งจำเป็นจะต้องพูดถึงอีกกลุ่มหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้พระท่านนายกรัฐมนตรีที่เคารพสูง ท่านคณะกรรมการท่าน ผู้สนับสนุนที่ให้ความกรุณากับโครงการเป็นอย่างยิ่ง ท่านคณะกรรมการจัดงานและพี่น้องทุกท่านนี่คือทักสี่ แต่การทักนี่จบแค่สี่นะครับจะไม่มากกว่าสี่แล้วนะบางคนโอ้โหทักเลยท่านผู้อำนวยการที่เคารพอย่างสูงท่านรองผู้อำนวยการที่เคารพท่านคณะคณะผู้บริหารท่านคณะครูท่านหัวหน้าฝ่ายวิชาการท่านหัวหน้าภาคน้องๆนักเรียนที่ทักโอ้โหไปทักหกทักเจ็ดมันมีผลยังไงมันมีผลอย่างเดียวเท่านั้นเองก็คือคนแรกแรกที่โดนทักซึ่งน่าจะเป็นคนที่มีความสำคัญที่สุดกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีความสำคัญเลยเพราะอะไรเพราะว่ากว่าจะทักถึงคนที่เจ็ดคนที่แปดเขาลืมชื่อคนแรกไปแล้วหรือบางทีทักมากจนกระทั่งไม่ได้ทำให้คนสำคัญคนแรกๆนั้นเป็นคนเด่นเลย นะฮะนี่อย่างนี้ถือว่ามันมากเกินไปก็ทำให้เกิดผลเสียกับการทัก คราวนี้คำว่าทักที่ประชุมไม่วกวนก็หมายความว่าก่อนจะทักที่ประชุมทุกครั้งถ้าเป็นนักพูดที่ยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ท่านจะต้องมีการเตรียมมาก่อนเราจะต้องมีการเตรียมมาก่อนว่าเราจะทักใครเริ่มต้นและไล่ไปเรื่อยตามหลักง่ายๆก็คือจะไล่จากผู้ที่มีความสำคัญที่สุดแล้วก็ค่อยๆไล่ไปหาคนที่สำคัญน้อยที่สุด นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนี่นั่นสำคัญที่สุดสมมติถ้าไปโรงเรียนเรานะผู้อำนวยการโรงเรียนมาใหญ่ละคณะครูรองลงมานิดนึง อย่างนี้ นายกนะสโมสรนักเรียนคณะกรรมการสโมสรนักเรียนอ่ะใหญ่ลงเล็กลงมาหน่อยแล้วก็ นักเรียนทั้งหลายจบสี่นะฮะถ้าเป็นถ้าเป็นโดดก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนและพี่น้องชาวน้ำเงินขาวที่รักทุกท่านแค่นี้ก็พอก็ได้ นี่เขาเรียกว่าทักตามลำดับขึ้นมาไล่จากผู้อาวุโสที่สุดไล่จากผู้ที่มีความสำคัญไล่จากตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดและค่อยๆไล่ลงมาถึงได้ที่สุดแต่อย่าลืมว่าจะต้องไม่เกินสี่ส่วนเท่านั้นเพื่อให้คนที่แยกออกมานั้นน่ะมีความโดดเด่นซึ่งอาจจะโดดเด่นตามลำดับคนกล่าวก่อนก็โดดเด่นที่สุดคนกล่าวรองลงมาก็ก็ตามๆลงมานะฮะ คนที่ไม่ชินและก็ประมาทกับการที่จะเตรียมแค่คำแนะนำคำคำทักทายผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าพอขึ้นเวทีแล้วทักผิดพอทักผิดแล้วถามว่าคนโกรธไหมก็ไม่โกรธนะ แต่ถามว่าผิดมารยาทไหมผิดฮะ ซึ่งอาจจะทำให้เขารู้สึกไม่ดีแต่ถามว่าโกรธไหมบางคนก็โกรธบางคนก็ไม่โกรธแล้วแต่ว่าความใส่ใจของเขาว่าเขาเข้มงวดในเรื่องนั้นหรือไม่นะฮะผมเคยเจอเยอะแยะ บางทีไปบรรยายสอนๆนี่แหละ พี่น้องที่รักหลายสวัสดีท่านอาจารย์เงี้ยพี่น้องไปแล้วมาสวัสดีผมซึ่งผมนึกในใจว่าสวัสดีพี่น้องไปแล้วไม่ต้องสวัสดีผมก็ได้มันเลยไปแล้วนั้นวิธีการที่เราจะต้อง ปรับดีๆเนี่ยคือเราจะต้องมีวิธีการเรียงลำดับดีๆนะครับอย่าวกวนเพราะถ้าไม่จดไม่เขียนเอาไว้ในเบื้องต้นบางทีมันทักวนไปมาเดี๋ยวคนเล็กไปคนใหญ่เดี๋ยวคนใหญ่กลับคนใหญ่กลับไปหาคนคนเล็กคนเล็กกลับมาหาคนกลางวุ่นวุ่นวายไปหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เตือนไว้หน่อยถ้ากรณีที่จะต้องมีพระคุณเจ้ามาร่วมงานด้วยนะสำคัญอย่างยิ่งนะต้องทักพระคุณเจ้าก่อนนะครับโดยการกล่าวว่ากราบนมัสการที่เคารพอย่างกล่าวคำนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงอย่างนี้และถึงจะมาถึง ประธานในพิธีและก็ไล่มาเรื่อยๆ ไม่ใช่ไปถึงก็ทำประธานในพิธีร่วมสูงทักไปเรื่อยจนถึงคุณเล็กพี่น้องทั้งหลายแต่ที่ลืมไม่ได้เลยบางคนบอกแต่ที่ลืมไม่ได้เลยคือพระคุณเจ้าโอ้โหพระคุณเจ้ามาทีหลังซึ่งมันเป็นความที่ไม่ถูกต้องและเป็นความที่เสียมารยาทจริงแล้วผิดไหมไม่ผิดนะฮะเขาก็คงไม่ได้มาคาดโทษเราเอาเป็นเอาตายหรอกแต่มันจะเสียความรู้สึกนิดๆมันจะน้อยใจหน่อยนิดๆเนี่ยว่าทำไมถึงทักเราทีหลังทำไมไม่ทักเราก่อนทั้งๆที่ปากก็พูดว่าเราเป็นคนที่มีความสำคัญนะครับนี่คือทักที่ประชุมไม่วกวนส่วนวิธีการแนะนำบุคคลไม่ว่าจะเป็นวิทยากรไม่ก็ดีไม่ว่าจะเป็นประธานในพิธีก็ดีจะแนะนำอย่างไรให้บุคคลนั้นมีความสำคัญและเราสามารถจะยกคนนั้นหรือเรียกว่าทีอัพคนนั้นให้เขารู้สึกดีแล้ว แล้วในโอกาสไหนโอกาสหน้าๆก็อยากจะมาร่วมงานกับเราอย่างเต็มที่ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วเดี๋ยวผมจะนำมาฝากในคลิปต่อๆไปนะครับนี่คือบันไดขั้นที่ห้าคือทักที่ประชุมไม่วกวนอย่าลืมนะครับว่าหนึ่งเตรียมให้พร้อมสองซักซ้อมให้ดีสามท่าทีให้สง่าสี่หน้าตาให้สุขุมและห้าทักที่ประชุมไม่วกวนเดี๋ยวเรียนต่อครับว่าบันไดขั้นที่หกจะเป็นอะไรตามต่อนะครับ